สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะกินชื่อว่า Minecraft นะครับทุกคนนะผมจะมา speedrun หาเพชรให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนนะเพราะว่า คลิปที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยหาเพชรประมาณ10 ทีนะครับทุกคนนะมันนานมาก อ๋อมันคลิปแบบมันเก่ามากครับมันเก่ามากๆเลยประมาณ7 เดือนมั้งครับทุกคนนะผมจำไม่ได้มันนานมากจริงๆครับทุกคนนะมันเป็นบัญชีเก่าแล้วทุกคนนะบัญชีแบบที่เพิ่งถูกหมดอายุไปนะครับมันหมดอายุครับก็เลยหายไปครับก็เลยทำช่องใหม่เพื่อช่องนี้แทนครับช่องนั้นเนี่ยผู้ติดตามแค่14 คนปะเอ้ยไม่ใช่14ดิประมาณ4 คนเองอะประมาณนั้นครับทุกคนนะผู้ติดตามน้อยมากแต่พอนี้ดิผู้ติดตาม10,000ว้าย ดีใจเว้ยไปพูดมากเลยไปเลยดีกว่าวันนี้ผมจะหาเพชรมัน5 นาทีไปดูสิว่าเราทำได้เปล่าไป ไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนผมขอโกนิดนึงนะครับแบบว่าไม่ใช่โกแบบปรับเป็นโหมดแบบบินได้ไม่ใช่นะครับเป็นแบบหาหมู่บ้านหาเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันเร็วขึ้นครับดูดิว่าเราหาเพชรได้เร็วแค่ไหนฮะไปอุตส่าห์มีตัวช่วยไปที่นี่ที่ไหนอะ ที่ไหน ไป1 2 3ไป ไปไปไป มวย มวยได้ไม่ได้ไป คุณแม่ไปเร็วๆคนกำลัง speedrun มานี่มานี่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 เดี๋ยว เฮ้ย ไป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  มวยเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ไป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 กดดิกดนั่นแหละ เฮ้ยพี่อันนี่นี่นี่ไปหาหมู่บ้าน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 ผมไปหมดเพียฟูนะครับทุกคนนะแบบปลอดภัยเลยแบบอาหารอย่างรถเลยแต่ที่นี่อย่าพูดนานเลยไปหาหมู่บ้านก่อน นั่นอยู่ไหนนี่อะไรหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกเหรอเฮ้ยหมาจิ้งจอกอย่ากิกะเฮ้ย นี่ลูกผู้ชายมัน speedrun เยอะการ speedrun จะไม่ต้อง เฮ้ยโอ้โอ้บัง ไหนหมู่บ้านหมู่บ้านปะ นั่นหมู่บ้านปะไงเจอแล้วหมู่บ้านใช่ปะ มีน้ำแข็งด้วยไปอย่าพูดมาก เฮ้ย นายเจอแล้วหมู่บ้านเนี่ยอยู่นี่หมู่บ้าน อยู่นี่เองหมู่บ้าน เย้ โอ้ยเมื่อกี้หาว พูดไม่ทันเลยเออ เดินหมดซ้ำทำไมเนี่ยอ่ะเมื่อกี้โอ้โหมีของไหมไม่มีของไม่เด็กแม่ ก็ไปสิเราไป มันแหลกนะมันแหลก เนี่ยไม่ตัวตอนเดียว เฮ้ยไม่มี เฮ้ย เฮ้ยมีไหมไม่มีไอ้นี่ตีไม่ ตีเลยไม่มีของอ่ะ มันเฮ้ยหมูน่าเกลียดมากหนีก่อน เฮ้ย ไหนของอ่ะไหนกล่อง ไม่เห็นมีกล่องเลย ต้องหาบ้านตรงนั้นก่อนต้องหาหลังนึงอ่ะหลังที่มันแบบมีกล่องอ่ะ นี่มันไม่มีกล่องมีเนี่ยเจอกล่องแล้ว มีไหมโอ้ขนมปังทำไม เดี๋ยวไม้มาก่อน เอาขนมปังมาทำไมต้องการเนี่ยเจอแล้วแหม นี่ ตาย ตายแล้วเอาเหล็กมาเฮ้ยเหล็กมา ผมใส่แอ๊กแป๊บแอ๊กเหล็ก แอ๊ก เอามา perfect perfect เลยเว้ยไป เดี๋ยวมาไปเร็วอุ้ยหายใจแทบไม่ทันเลยโอ้ย เหนื่อยเหนื่อย บริการแล้วต้องหาเพชรเพชรอยู่ไหนปรับแสงก่อน เอาเพชร ขุดหินก่อนอันดับแรกขุดถ่านก่อน ขุดถ่าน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 มาถ่าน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  ไอ้ต้องขุดหิน เอามาเอาหินมาเอาหินมาเอาหินมา มาเยอะเอาหินมาเยอะทำเตาทำเตาจะไปย่างเฮ้ยจะทำเตาทำไมอ่ะจริงนะไม่ต้องทำ เราได้เหล็กแล้วไม่ต้องทำ แต่ทำ torch แทน นี่ torch มาอ่านถูกปะเนี่ยช่างมันเดี๋ยวพูดมากอ่านถูกทำไอ้ถูกช่างมัน ทางตันเหรอไอ้ทางตัน ทางตันอ่ะไม่เป็นการแล้วต้องเสี่ยงชีวิตไปเสี่ยงชีวิต เร็ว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  อ่ะได้แล้วเว้ย ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่มันทะเลนี่ชิปปิ่งแล้วนี่มันถ้ำนี่มันถ้ำทะเลขุดออก ขุดเร็ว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 จะหายใจ เอ้ย ก็ผิด จริงๆเลย เร็ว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  งั้นแหละหายใจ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  หายใจดิ ไปต่อเฮ้ยหายใจไม่สูดอากาศเลย ไป ไปเร็วไปเร็ว หาเพชรหาเพชร หายใจก่อน หายใจไม่ได้หายใจไม่ได้ เร็ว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  คุณนี้ออกก่อน ไปขุดต่อ ไปขุดไปขุดไปข้างล่าง ขอปิดนี้ จะได้แล้วโอ้ยจะได้แล้วเว้ย วางนี่งั้นแหละไป ไปล่างต่อ ไปไปไป ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยที่ไหน เจอของว้าเจอของเว้ย ไป มันต่อทานตะวันเหรอช่างมัน เนี่ย ไปเลย หาก่อนนี่ไงเจอแล้วถ้ำมาโอ้ยโอ้ยพืชอย่างเยอะเอานี่แล้วกันทำนี้ลึกมากเอาลึงนี่กันเอานี่กันไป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  เจอทางไหมเจอแต่หญ้าหญ้ามาทำไมเนี่ย โอ้ที่ไหนที่ไหนเนี่ย เจออะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเจอทองสักอันก็ยังดีเจอเพชรสักก้อนก็ยังดีนะจะได้ speedrun หาเพชรเนี่ย เร็วๆทองไม่ใช่เพชรมันคือทองมันคือเพชรทองถูกไหมเพชรถูกแล้ว อย่าพูดมาก อยู่ไหน อยู่ไหนเอาตันตันไม่เนี่ยไม่ตันนี่หว่ามีทาง เอาขุดทางเสี่ยงชีวิตอีกแล้ว น้ำมันปัดทะเย ไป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  เสี่ยงชีวิตเสี่ยงชีวิต เอ้ยต้องเสียชีวิตเสียชีวิตกับการเจอเพชร จะเจอของไหมเนี่ย มันไม่เจอของ ดูเร็ว เร็ว ไม่เจออะไรเงี้ย หนึ่งมันเสียเวลาไม่เจอซวยแล้วเนี่ย มันเสียเวลามากนะถ้าไม่เจอ ขุดเร็วแล้วขุดเร็วแล้ว แถวนี้แหละ โอ้ยหายากแล้วขนาดนี้ yes จะไปแล้วจะไปแล้ว yes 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 จะไปแล้วเว้ยจะไปแล้วเว้ยจะไปแล้วเว้ยสองก้อนเลยยาฮูเย้ victory victory เลยยาฮู ซูเปอร์ไอเติร์ด ซูเปอร์ไอเติร์ดตัวไม่นีเติร์ดซูเปอร์ไอเติร์ดเลยจะลืม ตัวไม่นีเติร์ดซูเปอร์ไอเติร์ดเลยจะลืมตัวไม่นีดูตัวไม่ได้ตัวจินดูตัวไม่ได้จะเจมมาเลยไปเลยดีกว่าไป โอ้ ที่นี่ที่ไหนอะ ที่ไหน ไปหนึ่งสองสามไป ไปไปไป